สายน้ำที่ไหลเย็น มองทอดออกไปนะคะ พอดีมาธุระที่ตัวจังหวัด มีโอกาสแวะก็เลยแวะนะคะ ก็เลยนำภาพ ที่สดชื่นสวยงามมาฝากนะคะ กล้องไปไม่ได้ ก็รับชมตามสถานะที่ทำให้นะคะ ก็จะสวยงาม เย็นนะคะ มาดูคลื่นและลอกคลื่นของน้ำนะคะ น้ำก็จะไหลกระเพื่อม อันนี้ก็เรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยยางนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยยางค่ะ หลังจากที่เสร็จภารกิจก็เลยแวะหน่อย นะคะ จะดู จะโฟกัสไปที่ละลอกคลื่นของน้ำนะคะ จะไม่ไปไหนมาก ขอเก็บความทรงจำดีๆ เกลียวคลื่นค่ะ เขาเรียกว่าเกลียวคลื่นนะคะ เกลียวคลื่นน้ำ ไอดินถิ่นน้ำ คือนี่ที่นี่คือส่วนหนึ่งของอำเภอห้วยทับทันนะคะ เวลาที่มีเทศกาลใดๆก็อย่างสมมติว่าเทศกาลลอยกระทง จุดนี้คือจุดนัดพบนะคะ ค่ะก็เรียกว่า อ่างเก็บน้ำห้วยยางนะคะ เดี๋ยวจะ นำ เดินไปอีกนิดนึงนะคะ แต่รู้สึกว่าแดดจะร้อนแรงนะคะ ก็เลย กล้องเรามันไปไม่ได้นะคะ ก็ลอดผ่านนี้ไปนะคะ ตามนี้นะคะ เราจะอยู่ในจุด ที่เขากัก ให้ใช้สถานที่ ถ่ายทำนะคะ แล้วก็จะมีเสียงนกกาบ้าง แล้วก็จะดูท้องฟ้า สายธารน้ำที่ไหลเอื่อยๆนะคะ โอกาสอันนี้ก็คงจะหายากหน่อยสำหรับ ชาวบ้านนะคะ ก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดี ที่ได้ออกมานอกสถานที่นะคะ นี่ค่ะ สดชื่นนะคะ โฟกัสที่เกลียวคลื่นนะคะ วันนี้ เราจะมาโฟกัสที่เกลียวคลื่นน้ำไหลกระเพื่อม เป็นระลอกเลยค่ะ นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมเดินทางต่อครับ